วงวิญญาณเลยนะครับ ที่เราหยุดการไลฟ์ไปเนี่ยเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือ สัญญาณเน็ตเราไม่มี แต่ตอนนี้มีแล้วเพราะเรามาใช้ของน้องแนนช่องแนนจุกศูนย์แปดนะครับผม
ศูนย์ศูนย์แปด
อ๋อศูนย์ศูนย์แปดครับผมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมยังไม่มาเลย
เข้าเข้ามาดูกันนี่ครับเข้ามาดูกันนี่ครับโอ้คุยกับใครเนี่ยเหมือนก็คุยคนเดียวเลยเว้ยดีนี่ไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยดีนี่อยู่กันสี่คนเนี่ยเออเอายังยังยัง
เออ ยังไม่มาอีก
ยัง ยังอีกครับยังยัง
<chuckles> มาแล้ว
ยัง
มาแล้วห้าคนแล้วพี่ติ
ยังไม่กดแชร์อีกครับโอ้โหขอบคุณห้าคนที่เข้ามาดูครับโอ้โหขอบคุณยี่สิบห้าคนที่เข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยครั้งแรกนี่เป็นนี่เป็นครั้งที่สองของเราครับนี่ที่ที่ที่เราเรา
เออยี่สิบห้าคนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย <chuckles>
เขาเรียกอะไรนะ
เมื่อกี้ครั้งแรก
ไลฟ์ เออเมื่อกี้ครั้งแรกนี่ครั้งที่สอ
ไหล
<chuckles> ครั้งที่สอง
ง ครั้งแรกนี่ก็ล่มไปแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าครั้งที่สองนี่ไลฟ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนี่เราก็อยู่กับช่องแปดวันนี้เรามาทำภารกิจอะไรเดี๋ยวเราเท้าความก่อนน้องแนนเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยครับนี่
วันนี้เรามา
ยืม background มาแล้วยืม background
ปราบผีปอบ ที่สกลนคร อำเภออากาศอำนวย อ่า ผีปอบสรุปผีปอบมีไหม
เป็นไงครับ ไม่มีครับผมเห็น
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเหมือนมีเลยนะ
มีปอบสี่สิบดีกรีครับผม
โอ้ย
เล่นปากเล่นปาก
เออ ปอบสี่สิบดีกรีอาการเป็นไง ทำสิ
ก็จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนครับผม
เออ
อื
เออ เออเออ
มก็เดก็เดี๋ยว
เอ้ยจริงๆแล้วเราเล่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังดีกว่า จริงๆมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะพี่ติ
ใช่ใช่เป็นก็คืออ่ะ
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงจากนี้นะ
จริงๆแล้วมันเราเราเข้ามาที่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยทุกคนเชื่อหมดเลยว่ามันมีผีปอบ
ครับ
แล้วก็บ้านที่เราไปเนี่ย เอ่อ ชาวบ้านในหมู่บ้านเองก็เชื่อว่าเขาเป็นผีปอบจริงๆ เขาโดนขับไล่
อ่ะ อ่ะมาเข้ามาครับเข้ามาเข้ามา
ออกไปจากหมู่บ้านเนี่ยเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะ
อืม
ไปเขาบอกว่าตอนที่เขาออกไปนะพี่ติ เขาอะต้องหอบลูกอะ ลูกยังเล็กอยู่เลย เอาลูกออกไปด้วย แล้วก็ไปอยู่ใต้สะพานประตูน้ำอะ พี่ติเคยไปอยู่ป่ะ หรือเคยแต่ไปนั่งขอทาน
ไม่เคยพี่ ใช่เคยนั่งขอทานก็อยู่ใต้ทำบนทางด่วนทางด่วน
เออเออ
เจอ
ทางด่วน
เออ นี่เขา เอ้ย อันนี้จริงๆนะ เขาไปอยู่ใต้สะพานเลย ก่อนที่เขาจะแบบช่วยกันกับสามีเขาเนาะ
บ้านกลับแล้ว
เอ่อ เก็บเงินเก็บ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทอง เอ่อ ก่อนจะช่วยเก็บเงินเก็บทองอะนะ จนเขาได้ไปเป็นไอ้ลูกจ้างของกทมเลย
จ้างของกทม
ทำงานอยู่ สี่สิบ ปี แล้วกะว่ามีเงินก้อนหนึ่งจะกลับมาเปิดโรงน้ำแข็งที่บ้าน ปรากฏว่ากลับมาปุ๊บไม่นาน ถูกกล่าวหาอีก
ยังไง กล่าวหาว่าเป็นอะไรครับ
เป็น
ผีปอบ
<chuckles>
แต่แต่มีเรื่องลี้ลับยิ่งกว่านั้นก็คือตอนที่คุณพี่เขาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านแล้วไปอยู่ที่กรุงเทพซึ่งตอนนั้นทำงานอยู่กรุงเทพ
อืม ใช่ แต่ว่าที่นี่ก็มี
ตัวไม่อยู่บ้านแล้วอ่ะแต่ที่นี่มีแล้ววิญญาณปอบมาได้ไงครับที่คุณพี่เขาเล่าให้ฟังน้องแนน
นั่งเครื่องบินมาเข้าสิงคนที่อากาศอำนวย
เราไป landing ลงที่ไหนแล้วไปใครออกตงออกตัวให้แล้วยังไงผีเดี๋ยวนี้ผีปอบยุคใหม่ก็คือนั่งเครื่องบินแล้วนะครับผม
<laughs> เออ จองตั๋วได้แล้วนะ
จองตั๋วต่อไป
จองตั๋วได้แล้ว
จะนั่งยานอวกาศแล้ว
อาจจะเหาะมาก็ได
อาจจะหามาแล้วเอาเป็นยังไงครับชมพู่เพชรครับชมชมพู่เพชรครับชมพู่เพชร
้ <chuckles>
ครับ เจอผีปอบครับวันนี้ครับ
ปอบอะไรครับ
ปอบโยน
ปอบโยนแอะแอะหนึ่งมุกอันนี้มุกหรือเปลือกหอยครับ
เปลือกหอย
เปลือกหอยอ่ะตอนนี้ถ้าถ้าบริษัทเราเข้ามาดูไม่ต้องไม่ต้องคือเราทำงานเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราเรา
<chuckles> รอส่งภาพ
เราส่งผ้าครับเราส่งข่าวไปแล้วครับผม
ไม่ได้อู้ ไม่ได้อู้
ไม่ได้อู้ครับไม่ใช่คนเหนือครับไม่ใช่คนเหนือ
เออ เฮ้ยพี่ติ แต่ว่าเมื่อกี้มันมี มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องผีปอบเนี่ยแหละ
อืม
หมอปลาเดินตรวจรอบบ้านเลยนะ
ใช่เจออะไรไหมเจออะไร
เจอด้วย เจออะไรล่ะที่เขาลงมาบอกอะ
จิ้งจก
จิ้งจก เจอจิ้งจก เอ
อ่าอ่าอ่า
ภาพจะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับเขาบอก
อ เออ ภาพจะเบลอ ๆเพราะว่า
อ๋อภาพจะเบอร์เบอร์
เบอร์ว่าอะไร
เบลอว่ารักแถบ
เบอร์ว่ารักแท้
<chuckles>
ถึงแม้ภาพจะเบลอแต่เราก็ยังมองเธออยู่นะ
เออ
นี่โอ้ สุดสุด สุดสุดเอาปากช่องนะ
วันนี้แฟนไม่มาด้วยไหมอ๋อสาวกกตูมนอนปากห้อยอยู่ครับตอนนี้นอนปากห้อยอยู่กกตูมเดี๋ยวมาครับ
เออ
เอาฝากช่องฝากฝากช่องครับ
ฝากช่องแนนจุ ศูนย์ศูนย์แปด นะคะ
อ่านูครับ
ชมพู่เพชร เอฟ ซี แปด นะครับ
ครับอ่านูครับ
สหายพายุศูนย์แปด
อ่านี่ครับเห็นไหม
อา
ขอบคุณนี่ติไงจะใครนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกันนานๆนะครับผม
พี่ติเล่าเรื่องนั้นก่อนว่าเขาไล่ผีปอบยังไง
เออเอาจะจะลงแล้ว
ไล่ยังไงวะเรื่องไหนวะ
อ้าว ก็หมอปลาไง ที่หมอปลาบอกว่า อ่า หมอปลาก็ยืนยันเนาะว่าพี่คนที่ ที่มาบ้านเขาวันเนี้ย เขาไม่ใช่ผีปอบ
อืม
อา แล้วหมอปลาก็บอกว่า หลังจากเนี้ย
กินเหล้าติดกินเหล้าอ่ะ
ถ้า ถ้ามีคนไปบอกว่าเขาเป็นผีปอบอีกให้ทำยังไง
อ๋อก็ก็ถ้าให้ทำผีปอบถ้าบอกว่ามีคนมีผีผีปอบเข้าเขาอีกเนาะก็คือบอกว่าให้นำหลักฐานนะครับทั้งหมดที่มีนะครับ
อืม
ไปที่โรงพักแล้วก็ไปหาตำรวจ
ใช่
เพื่อที่ว่าเราจะทำการจับผีปอบเข้าคุกครับผม
เข้าคุก <chuckles> อืม พอหมอปลาพูดปุ๊บ ปอบหายเลย
หายเลยครับผมหายเลย
ปอบหายเลย
เราที่หมอปลาก็ยังบอกอีกว่าให้ทุกคนที่นี่เป็นอะไรครับ
เป็นหมอผี
ด้วยการทำยังไงครับน้องนะ
เฮ้ย จริงๆที่อื่นก็ทำได้นะ ที่อื่นก็ทำได้นะ
ใช่
ทุกคนเป็นหมอผีได้เลย เพราะว่าให้ใช้ธูป สาม ดอก จุดธูป สาม ดอกเลย แล้วก็ให้ทิ่มไปที่ปลายเท้า ถ้าสมมุติว่าไม่เจ็บไม่ร้องแอ๊ะ ก็แปลว่า
เป็นคน
เป็น เป็นผีสิ
อ๋อเป็นผีเอามันมาด้วยกันบอกว่าเนี่ยคุณ
เออ
เป็นคน
เออเออเป็นผีลองแอะคือเป็นผี
ไม่ไม่
อา ถ้าร้องแอ๊ะเนี่ย
นะ
เอ่อ ถ้าไม่เจ็บไม่ร้องแอ๊ะแปลว่าเป็นผี
อ่าเป็นผ
แต่ถ้า
ี
โอ๊ย
โอ้ยเนี่ย
เออเป็น
เป็นไร
เป็นคน
คน
ซึ่งคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามเนี่ยสามารถตอนนี้นะครับสามารถทดลองได้เลยครับว่าตัวเองเป็นคนหรือเป็นผีผมขอ
โดยการ
โดยการไปจุดธูปสามดอกนะครับผม
และเอามาทิ่มเท้าตัวเอง
มาทิ่มเท้าตัวเองแล้วเราจะรู้ว่าเราเป็นผีปอบหรือไม่ใช่ผีปอบนะครับผม
<chuckles>
สามารถทำได้ตอนนี้เลยครับแต่ก่อนที่จะทำผมขอบอกก่อนเลยว่าให้กั้นลมหายใจแล้วก็เอานิ้วนี่นะครับแตะน้ำลาย
ให้ให้ไปหาผ้าพันแผลรอไว้ก่อน
อ๋อหายไปผ่าผ้าพันแผลแล้วก็ยาทาเอ่อยาสีฟันมาทาเผื่อบวมเผื่อบวมเลยครับผม
<chuckles> เออนั่นแหละ อืม
มยังไงวันนี้ก็เราก็ข่าวนี้ก็ฝากติดตามในช่องไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ข่าวดึกช่องแปดนะครับผมด้วยฝากด้วย
อ่าช่องแปด ฝากด้วยนะคะนี่เห็นไหมทำงานด้วย
ฝากช่องปัดกับ
ใช่ไหมทำงานด้วยครับผม
อ่าทำงานด้วยผู้ใหญ่เห็นคงดีใจเนาะพี่ติเนาะ
อ๋อคุณติลองก่อนใช่ไหมครับเอ่อ
<chuckles>
อืมเดี๋ยวนะครับผมยังหาผมยังหาธูปไม่ได้แต่ผมถ้าผมเป็นผมผมคงใช้เทียนนะครับผมเพราะหนังผมค่อนข้างที่จะหนาครับ
ไปต่อครับกำลังขึ้นครับ
ใช้เทียนแล้วก็ลนขา
ผม ลนคาครับ
พี่ติไปต่อไปต่อกำลังขึ้นเลยไปต่อ
เออ เออเออ
เมืองนอกให้ยิงแสกหน้านะคะ
อีกสองร้อยแล้วอีกสองร้อย
โอ
โอ้โห
้
อันนั้น
อันนั้นโอ้โห
อันนั้นปอบปอบน่าจะเละนะพี่นะ
อัน นั้นนะหัวหัวแบะแล้วล่ะครับผม
<chuckles> เออ
อ่าทำไมเราอ่านคอมเมนต์ไม่ได้วะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาพี่ โทรศัพท์พี่นั่นแหละเป็นอะไรก็ไม่รู้
ต้องหาแอดมินเพิ่ม
อ๋อ
เออ
ธูปสามดอกทิ่มเลย
พี่ติเป็นพี่ใหญ่ที่น่ารักน้องแนน ใช่พี่ติเป็นพี่ใหญ่เพราะว่าพี่ติมันใช้งานน้องตลอดเลย มันเป็นพี่ใหญ่มากเลย <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำอะไรกันตอนนี้เราก็คือตอนนี้เรากำลังทำข่าวเสร็จแล้วก็เรากำลังส่งภาพเข้าไปในสถานีแล้วก็คือหลังจากนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราส่งข่าวเสร็จแล้วซึ่งตอนนี้เราส่งภาพกันเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเรียบร้อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วของพี่เสร็จ
ไปแล้ว
แล้วเก็บแล้วเก็บ
ยัง
ของพี่เสร็จมีเสร็จยัง
ของแล้ว
เสร็จแล้วจะไปแล้วนะไม่รอแล้ว
โอเคไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเดินเรา
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยฝุ่นกำลังขึ้นเลย
จะต้องเดินทาง
อ่า
เข้าไปนอนในตัวเมืองสกลนครนะครับผม
วันนี้ก็มาเล่าเนาะประสบการณ์เบื้องหลังเบื้องหลังการทำงานเนาะ
วันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์เบื้องหลัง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 ครับผม
เอ่อให้แฟนคลับพี่ติฟังนะคะ
แฟนคลับทุกๆคนทุกๆช่องครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องติไงจะใครละก็ฝากดูฝากติดตามช่องไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เพจไทยรัฐนิวโชว์ด้วยครับผมแล้วก็
อ่า ฝากติดตามช่องแปดด้วยนะคะ
ช่อง
รวมถึงช่อง YouTube แนนจุศูนย์ศูนย์แปดด้วยเนาะ
อืมอ่ะยังยังยังไม่เข้ามาอีกครับ
สหายสหายพายุศูนย์แปดครับ
อืม
ชมพู่เพชร เอฟ ซี แปดครับ
นี่ครับนี่ฮะ
โอเค
โอเคยังไงก็กราบสวัสดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
กราบขอบคุณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนที่เข้ามาดูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับ ครับขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ปึ้ง
เอาลงไง
เอาลงก็ไม่รู้
เอาลงไงอันนี้เราเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเราเราก็มีครั้งที่สองเอาลงไง
เอาลงยังไงล่ะ
เอาลง
ต๊อบ
พี่ติ
ไงวะ
นี่นี่นี่
ไม่ใช่สตอม อันนี้มันเป็นตอมไง
คนไงวะ
เอาพี่เอาไง เอาลงไม่ได้แล้วพี่ติ
เอาลงไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอ่ะ ปุ่มดำๆอ่ะ
เอออะไรวะ
จอเล็ก
อะไรวะ
<chuckles>
นี่วะ
เออได้ได้ได้
ใช่ปะแน่ใจไหมว่าต้องการ
อ่าโอเค
ตกลง